มรายละเอียดเกี่ยวกับวีซ่า ว่า ชาวต่างชาติถ้าคิดจะมาอยู่บ้านเราจะต้องมีเอกสารอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้ว วรุตามาประเทศไทยครั้งนี้ก็มีคำถามที่อยากจะไปถามตมนะคะว่า ถ้าแฟนซึ่งเป็นชาวต่างชาติจะมาอยู่ประเทศไทย จะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง แล้วก็ตอนนี้วรุตาอยู่ที่หัวหินค่ะ ที่ หัวหินนี่นะคะ จะมีสำนักงาน ที่ เป็นแหล่งรวมของ ของค่าของของภาครัฐทั้งหมด อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าบลูพอร์ตชั้น บี ชั้นล่างใต้ดินนะคะ ในณตรงนี้จะมีส, สถานที่ที่เป็นของภาครัฐทั้งหมด ก็จะมีตั้งแต่ ตม.ตรวจคนเข้าเมือง เทศบาลเมืองหัวหิน ที่ทำการปกครองอำเภอหัวหิน แล้วก็สำนักงานประกันสังคม รวมถึงสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รวมทั้งสำนักงานแรงงาน สำนักงานสรรพากร และก็สำนักงานขนส่ง มีครบทุก ทุกภาคของรัฐที่เป็นกิจกรรมของภาครัฐจะมารวมอยู่ในสถานที่ที่เดียวอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าบลูพอร์ตอยู่ที่หัวหินค่ะ ส่วนเวลา การทำการนะคะ เราต้องดูนิดหนึ่งนะคะว่าเขาทำการจะไม่ตรงกัน แต่ ตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.จะทำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ แล้วก็ใครคนไทยที่อยู่ในหัวหิน มี ต้องการอยากจะทำบัตรประชาชนใหม่อะไรใหม่ก็มาได้ใครมีปัญหาเรื่องแรงงานใครอยากจะมาต่อ เอ่อ ไอ้ก็เรียกว่าประกันสุขภาพประกันสังคมเชิญที่นี่ได้ที่เดียวค่ะ แล้วก็วรุตาก็ไปที่นี่เช่นเดียวกันค่ะ ไปถามรายละเอียดเกี่ยวกับวีซ่า ว่า ชาวต่างชาติถ้าคิดจะมาอยู่บ้านเราจะต้องมีเอกสารอะไรบ้าง วันนี้วรุตาก็ได้เอกสารตัวนี้มาค่ะ เป็นวีซ่าใช้ชีวิตบั้นปลายนะคะ เอกสารที่จะต้องเตรียมนั่นก็คือ แบบฟอร์มคำร้องขออยู่ต่อตมเจ็ด และภาพถ่ายขนาด สอง นิ้วหรือ สี่คูณเซนติเมตรนะคะ สำเนาหนังสือเดินทาง ได้รับการตรวจลงตราประเภทคนอยู่ชั่วคราว แล้วก็เสียค่าธรรมเนียม หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ที่สำคัญ ใช้ชีวิตบั้นปลายจะต้องมีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างนั่นก็คือแสดงหลักฐานทางการเงินค่ะ เราจะต้องมีหนังสือรับรองเงินฝาก และสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารในประเทศไทย ในประเทศไทยย้ำนะคะ ไม่น้อยกว่า แปดแสน บาทคงอยู่ตลอด ก่อนวันยื่นคำขอไม่น้อยกว่า สอง เดือน แสดงว่าเราจะต้องมีบัญชีของผู้ที่จะมาขอวีซ่าใช้ชีวิตบั้นปลายในต่างแดนหรือคู่สามีเรานั่นเองค่ะ จะต้องมีเงินอยู่ในบัญชีซึ่งเป็นชื่อของเขา มีเงินอยู่ แปดแสน บาท แล้วก่อนที่เราจะไปยื่นขอวีซ่านะคะ จะต้องมีเงิน แปดแสน บาทอยู่ในบัญชีไม่น้อยกว่า สอง เดือน ย้ำนะคะ สอง เดือน แล้วหลังจากได้รับอนุญาตให้อยู่ต่อแล้ว เงิน แปดแสน บาท จะต้องอยู่ในบัญชีไม่น้อยกว่า สาม เดือน ก่อนจะไปขอต้องมีเงิน แปดแสน สอง เดือน หลังจากได้รับอนุญาตแล้วต้องอยู่ในบัญชีไม่น้อยกว่า สาม เดือน นั่นก็คือ แปดแสน บาทนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็สามารถถอนเงินออกมาได้ แต่ต้องคงเหลือไว้ สี่แสน บาทอยู่ในบัญชีค่ะ นี่คือในกรณีเป็นเงินสดเงินก้อนนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีเงินสด หรือว่าไม่มีเงินก้อน คุณต้องมีหนังสือรับรองการได้รับบำนาญเงินประกันสังคมในรอบปี จากสถานทูตหรือสถานกงสุล โดยได้รับไม่น้อยกว่า หกหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน หรือเงินฝากธนาคาร และหนังสือรับรองการได้รับเงินบำนาญ เงินประกันสังคมในรอบปีรวมกันไม่น้อยกว่า แปดแสน บาท ต่อปี โดยเงินฝากในบัญชีธนาคารต้องลงไว้ในบัญชีก่อนยื่นคำขอไม่น้อยกว่า สอง เดือน และหลังจากได้รับอนุญาตแล้วไม่น้อยกว่า สาม เดือนเมื่อได้รับอนุญาตแล้ว และก็สามารถถอนเงินได้โดยมีเงินคงเหลือในบัญชีไม่น้อยกว่า สี่แสน บาท หรือมีหรืออีกนะคะ หลักฐานการมีเงินบำนาญ หนังสือรับรองการมีเงินฝากและใบแจ้งยอดเงินฝากของธนาคารในประเทศไทย แสดงว่ามีเงินโอนเข้ามาจากต่างประเทศทุกเดือน ไม่น้อยกว่า หกหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนย้อนหลัง สิบสอง เดือน หลักฐานการโอนเงินเข้ามาจากต่างประเทศทุกเดือนไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน สรุปแบบง่ายๆนะคะ ถ้าเราไม่สามารถที่จะเปิดบัญชีที่ประเทศไทยได้ เราต้องมีหลักฐานการได้รับเงินโอนจากต่างประเทศไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน หรือสรุปในแต่ละเดือนก็คือประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน แล้วรวมยอดกันทั้งปีต้องได้ประมาณ แปดแสน บาทค่ะ คือจะทำยังไงก็ได้ คือในหนึ่งปีเงินเราจะต้องมีประมาณ แปดแสน บาท แล้วยอด แปดแสน บาทนี้นะคะ จะต้องมีก่อนที่เราจะยื่นคำขอวีซ่าใช้ชีวิตบั้นปลายในประเทศไทย ก่อนล่วงหน้า สอง เดือน คือก่อนล่วงหน้า สอง เดือนก่อนยื่น เราต้องมีเงินอยู่ในกำมืออยู่แล้ว แปดแสน บาทค่ะ และหลังจากนั้นอีกหลังจากนั้นหลังจากที่ได้รับอนุญาต สาม เดือน สาม เดือนผ่านไปแล้วเราถึงจะถอนได้ แต่ถอนยังไงก็ให้คงเหลือไว้ในบัญชีประมาณ สี่แสน บาทค่ะ ง่ายๆนั่นก็คือมีแค่นี้เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างที่อยากจะบอกเพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาติและอยากจะกลับมาใช้ชีวิตในประเทศไทย จะต้องมีที่อยู่ด้วยค่ะ ถ้าเรามีบ้านของเราเอง แล้วก็ภรรยาเป็นเจ้าของบ้าน ก็สามารถที่จะรับรอง แฟนของเราได้ หรือจะให้แฟนของเราไปทำเป็น ทะเบียนบ้านเล่มสีเหลืองก็ได้ที่อำเภอตอนนี้ทางกฎหมายเขารับรองคนต่างด้าวแล้วนะคะ สามารถไปทำได้ค่ะ ด้วยวิธีการง่ายๆไม่ยุ่งยากอยากรู้รายละเอียดสามารถสอบถามได้ที่ทางอำเภอได้ค่ะ แล้วก็ในกรณีที่เราไม่มีที่อยู่แน่นอนสมมุติอย่างวรุตามีบ้านอยู่ที่ปากช่อง แต่มาเที่ยวที่หัวหิน อยากจะอยู่ที่หัวหิน จะมาทำใช้ชีวิตบั้นปลายกับแฟนที่หัวหิน ก็สามารถที่จะ เอาสัญญาเช่า จากบ้านที่เราเช่าไปยื่นขอต่อที่ตม.ได้ค่ะ ไปยื่นขอได้นะคะ ถ้าเราอยากจะยุ่งยากไม่อยากจะใช้ ที่เช่าที่นี่กลับไปบ้านที่อยู่ที่ที่เรามีทะเบียนบ้านอยู่ได้ค่ะ เราก็ไปทำที่นู่น ก็สะดวกสบายไม่ไม่ยุ่งยากค่ะ ก็เป็นเรื่องของการวีซ่าใช้ชีวิตบั้นปลาย แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ เขาจะมีในส่วนของ เก้าสิบ วัน ช่วงแรกนะคะสำหรับคนที่ อยากจะต่อ เขาจะต่อให้ประมาณ สาม เดือนก่อนค่ะ นั่นก็คือ เก้าสิบ วัน และหลังจากนั้นเราก็มาต่อเป็น หนึ่ง ปีค่ะ สำหรับคนที่ อยากจะมาต่อก็เรียกว่าวีซ่าใช้ชีวิตบั้นปลายเรียกว่า นอนโอ นะคะ ที่รู้จักกันง่ายๆ สามารถต่อมาจากประเทศต้นทางหรือว่ามาต่อที่ประเทศไทยก็ได้ค่ะ เมื่อวานวรุตาไปถามกับเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นค่ะ ต่อจากต้นทางก็ได้ มาต่อที่นี่ก็ได้ ได้ทั้งหมดทุกอย่างค่ะ ไม่ยุ่งยากอะไรทั้งสิ้น ตอนนี้มีอะไรง่ายๆ แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ยินดีที่จะตอบคำถาม ยินดีที่จะให้คำแนะนำ ก็เป็นเรื่องที่ โล่งสบายใจแล้วก็ ไม่มีปัญหาค่ะ วรุตาก็วางแผนกับแฟนไว้แล้วนะคะว่า เราจะมาอยู่เมืองไทย ก็เลยต้องหาข้อมูล ไว้แบบคร่าวๆค่ะ แล้วก็ในที่จังหวัดประจวบเองนะคะ ก็จะมีตม.อยู่ตรงนี้มองเห็นชัดไหมคะ สามารถที่จะสแกนแล้วก็ใครที่มีความ ไม่แน่ใจข้องใจมีปัญหาอยากสอบถาม สามารถโทรเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยค่ะ หรือไปหาที่ตม.ข้างบ้านได้ค่ะ เพราะว่าทุกจังหวัดก็จะมีการมีจุดที่ตรวจคนเข้าเมืองอยู่แล้ว มองมองหา จุดที่อยู่ใกล้บ้านเพื่อความสะดวกของเราเองค่ะ แล้วก็อีกนิดหนึ่งนะคะ แฟนวรุตาได้มาเปิดบัญชีอยู่ที่หัวหิน เป็นบัญชีชื่อของเขานะคะ แล้วก็แต่บ้านที่อยู่เป็นที่อยู่ที่ปากช่อง ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำบอกว่าไม่ต้องมาขอที่หัวหิน ไปขอที่ปากช่องเลย แล้วก็ให้ ทางธนาคาร ทำหนังสือรับรอง อาวรุตาลืมบอกไปนิดนึงนะคะ การรับรอง การที่เราจะไปขอวีซ่าจะต้องมีหนังสือรับรองจากธนาคารด้วยค่ะ ธนาคารแฟนของวรุตาเปิดอยู่ที่เปิดธนาคารอยู่ที่หัวหิน แล้ว เราจะไปทำเรื่องต่อวีซ่าที่ปากช่อง เราก็ไปที่ธนาคารที่เราเปิดนี่แหละค่ะ สาขาปากช่อง แล้วก็ไปบอกให้เขาทำหนังสือรับรองให้กับเราว่ารับรองเงินของเรานะคะ แล้วบอกเขาด้วยนะคะว่าเราจะเอาเงินนี้เอาใบรับรองเนี่ยไปต่อวีซ่า ทางเจ้าหน้าที่เขาทราบเขาก็จะทำให้โดยไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ก็ถือว่าสะดวกสบายในเรื่องของเอกสารก็ ก็อยากให้ทุกคนที่ยังมีคำถามหรือความ ปัญหาใดๆทั้งสิ้นก็สามารถเคลียร์ได้ค่ะ ง่ายๆกับเจ้าหน้าที่ที่เขาให้คำแนะนำนี่ค่ะ ดูอีกทีนะคะ เอกสารที่ใช้ก็มีเท่านี้เองค่ะ ยังไงก็วรุตาก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่กำลังเตรียมตัว ที่จะมาอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ก็ขอให้ทุกอย่างปลอดโปร่งโล่ง สะดวกสบาย แล้วก็สำเร็จทุกๆท่านค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย